นิยายเรื่องข้าผู้นี้หนึ่งเดียวบัญชาใต้หล้าตอนที่หก ฝืนลิขิตฟ้าทำลายโซ่พันธนาการ โชคชะตาของข้า ข้าจะกำหนดเอง อดีตอันแสนห่างไกล เขาที่ได้พบกับพระเจ้าจึงมาครุ่นคิดถึงเรื่องที่ว่ามนุษย์นั้นก็เป็นเพียงเครื่องมือที่เก็บความทรงจำของพระเจ้า เช่นนั้นก็สูญสลายไปซะเลยยังจะดีกว่า ตัวเขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ เช่นนั้นจะไม่ขอเป็นเครื่องมือของใครให้ใช้งานอีกต่อไป ถ้าการเกิดใหม่ต้องแลกกับการสูญเสียตัวตนงั้นผมก็ไม่เอา ผมขอยุติให้มันเพียงเท่านี้ ถ้ามันจะต้องกลับไปเป็นหุ่นเชิดอีกแล้วก็ ไม่อยากจะยุ่งยากนักก็ลบทิ้งผมไปเลย พระเจ้าอย่างท่านคงทำได้อยู่แล้ว ดีเอ็นหันกลับมาในพริบตานั้นก็มาอยู่ตรงหน้าของเขา ดีเอ็นทำท่าทางเหมือนกำลังจะลูบหัว แต่มือก็ไม่ได้สัมผัสโดนหัวของเขาเลย ลูกแก้วความทรงจำหลุดออกมาจากหัวของเขา เขาได้ล้มลงตาค้างดวงตากลายเป็นสีขาวราวกับวิญญาณหลุดออกมาจากร่าง ได้แต่เฝ้ามองการกระทำของพระเจ้า เมื่อดีเอ็นได้ดึงลูกแก้วความทรงจำออกมา เขาก็หันกลับไป ยกมือขึ้นมาชั้นวางลูกแก้วมากมายก็ลอยขึ้นมาจากพื้น ดีเอ็นกล่าว เจ้าหนุ่มนี่ช่างผิดวิสัย ทั้งที่ควรจะสิ้นไปตั้งนาน กลับเป็นเหตุให้แผ่นดินสั่นไหว จนมีผู้คนล้มตายเกือบห้าพันคน เรื่องนี้คงจะยุ่งยากวุ่นวายกว่าที่ข้าคิดไว้ แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็เพื่อฆ่าเขาคนเดียว ซึ่งก็เป็นฝีมือของดีเอ็น ถึงแม้ตัวเขาจะรู้แต่ก็ไม่อาจจะขยับตัวได้ ดีเอ็นได้ชูลูกแก้วความทรงจำนั้นขึ้นมา ดีเอ็นกล่าวตอบ ดูเหมือนเจ้าจะวนเวียนครบพันภพแล้ว เก็บรวบรวมเอาไว้ในที่เดียวคงจะเหมาะสมกว่า ลูกแก้วมากมายก็มารวมตัวกันอยู่ในมือของดีเอ็น ตัวเขาได้แต่เฝ้ามองการกระทำอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งลูกแก้วความทรงจำรวบรวมมาจนครบ หนึ่งพัน ลูก ดีเอ็นก็ได้หันกลับมาหาเขา เพียงแค่โบกมือตัวเขาก็ลอยขึ้นมาตามมือ ดีเอ็นกล่าวกับเขา ข้าไม่อาจจะตอบสนองปณิธานของเจ้าได้ หากเจ้าขอไม่ให้เกิดใหม่ ข้าก็จะสูญเสียลูกแก้วความทรงจำไป ไว้สักวันเราคงได้พบกันอีกครั้ง หลังจากพูดจบก็มีประตูออกมาจากด้านหลังของเขา เขาถูกส่งเข้าไปในประตูมิตินั้นที่มีแต่ความมืดมิด ในความมืดมิดนั้น เขาได้รู้สึกถึงวันเวลาที่ผ่านไป มันช่างยาวนานจนไม่รู้จบ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมา ไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยคุณเอง หลังจากที่ดีเอ็นหันกลับไป ก็มีมือชกทะลุประตูมิติออกมาร่างกายของเขาพุ่งพรวดออกมาเข้าโจมตีดีเอ็นทันทีแต่เขาก็หยุดอยู่กลางอากาศเพียงแค่ดีเอ็นชี้นิ้วขึ้นตัวเขาก็ลอยไปกระแทกกับเพดานด้านบนอย่างรุนแรง แล้วก็ชี้ลงมาข้างๆตัวเขาก็ไปกระแทกกับข้าวของที่วางอยู่บนโต๊ะโชว์ รวมถึงดาบคาตานะที่แขวนอยู่บนกำแพง เขาจึงหยิบดาบนั้นขึ้นมา และพุ่งเข้าไปหาดีเอ็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มาไม่ถึงตัวอยู่ดีเมื่อดีเอ็นกำหมัดโซ่จำนวนมากมายก็พุ่งเข้ามารัดร่างกายของเขาเอาไว้เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวดีเอ็นกล่าว ช่างน่าแปลกนัก ทั้งที่ไม่น่าจะมีความทรงจำอยู่ทำไมร่างกายยังขยับได้ล่ะ ร่างกายของเจ้านี่มันมีอะไรปะปนอยู่กันแน่ ดีเอ็นใช้มือทะลวงเข้าไปในร่างของเขาเพื่อค้นหาอะไรบางอย่างเขาก็พยายามขัดขืนอย่างเต็มที่จนกำดาบเอาไว้แน่นดาบนั้นเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นหอกสีดำทำลายโซ่ ที่รัดร่างของเขาเอาไว้ เขาได้ใช้หอกฟาดเข้าไปที่มือของดีเอ็นจนลูกแก้วความทรงจำหลุดออกมาจากมือจากนั้นเขาก็ใช้หอกเล่มเดิมแทงเข้าไปที่ตัวของดีเอ็น คราวนี้ดีเอ็นเป็นฝ่ายที่กระเด็นออกไปแทน พอได้แล้ว ดีเอ็นปรากฏตัวออกมาจากฝุ่นควันโดยไร้บาดแผลและยื่นมือออกมาหาเขาจากนั้นก็ทำท่าเหมือนกำลังควบคุมจนกระทั่งเขาก็ขยับตัวไม่ได้และดีเอ็นก็ลดมือลง ทั้งที่อยู่ห่างขนาดนั้น ก็น่าแปลกที่ทำให้ตัวเขาเหมือนถูกอะไรกดทับ จนทำให้ตัวเขาไปกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรงเมื่อดีเอ็นสะบัดมือไปด้านข้างประตูมิติก็เปิดขึ้นอีกครั้งเขาก็หลุดเข้าไปข้างใน แต่เขาก็ใช้หอกขวางประตูเอาไว้ และแรงดึงดูดของประตูมิติข้าวของที่กระจายกระจายอยู่ก็หลุดเข้าไปข้างในประตูมิติกันเกือบทั้งหมด ในเมื่อเจ้าไม่ปรารถนาจะเกิดในโลกที่ข้าสร้าง เช่นนั้น ก็ไปอยู่ในโลกแห่งสุญญตาที่ไร้ซึ่งชีวิตไปตลอดกาลเถอะสักวัน ฉันจะกลับมาฆ่าแก เมื่อวันนั้นมาถึงแกต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำ หลังจากนั้นประตูมิติก็ปิดลงพร้อมกับการหายไปของเขา เขาถูกส่งให้ไปเกิดใหม่ในร่างใหม่กับโลกใบใหม่ที่ไร้ซึ่งชีวิต แม้ความตายก็ไม่อาจจะทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานและความโดดเดี่ยว ในโลกอันแสนขมขื่นตลอดกาลโลกแห่งสุญญตา เมื่อเขาได้หลุดเข้าไปในโลกใบใหม่ร่างกายก็เปลี่ยนไปร่างกายที่ไร้ซึ่งความทรงจำไม่มีตัวตนอีกต่อไป ดวงตาก็กลายเป็นสีขาวแต่ก็โชคดีที่มีลูกแก้วความทรงจำหลุดเข้ามาในประตูมิติด้วยเช่นกัน ร่างกายที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณของเขาหยิบลูกแก้วนั้นขึ้นมาและกินเข้าไป ความทรงจำมากมายนับพันชาติไหลเข้ามาในตัวของเขา เมื่อเขารู้สึกตัวก็ได้พบกับที่โล่งกว้างมืดทึบที่มีผู้คนนับพันอยู่เบื้องหน้า ทุกคนต่างก็สับสนและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งหญิงและชาย เสื้อผ้าของพวกเขาแตกต่างกันและแตกตากันมากๆ ดูเหมือนว่าจะมากันคนละยุคสมัย แล้วก็มีเสียงดังขึ้น เสียงนั้นได้ตอบคำถามของพวกเขา ฉันรู้ว่าพวกท่านกำลังสับสน ฉันมาเพื่อให้คำตอบกับพวกท่าน ตัวของพวกท่านทุกคนนั้นที่อยู่ที่นี่ได้ตายไปหมดแล้ว แม้บางคนจะเอะอะโวยวายเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องโกหก แต่บางคนก็ยอมรับได้อย่างน่าประหลาดใจ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเขา เขาที่นั่งหมดอาลัยตายอยากแววตาดูไร้ชีวิต เธอก็ได้เข้ามาคุยกับเขา เป็นสาวสวย ทรงผมสั้นปะบ่าสีน้ำตาล มีปลอยผมด้านหน้าปัดไปด้านข้าง ดวงตาสีฟ้าสดใสขนาดใหญ่ มีดวงตาที่ดูจริงจังและตั้งใจ สวมเสื้อยืดคอกลมสีเบจอ่อน และมีสีครีมอ่อนๆที่กระดุมผ่านด้านหน้า สวมกางเกงสั้นสีดำ สวมสายเอี้ยมคาดไหล่ทั้งสองข้าง โดยสายเอี้ยมดูเหมือนจะทำจากหนังที่เป็นวัสดุคล้ายๆกัน มีตัวปรับสายสีเงิน สวมสร้อยคอสีดำมีจี้ขนาดเล็กห้อยอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ตกใจทั้งที่อยู่ๆก็มาโผล่ที่นี่นะ ไม่เห็นมีอะไรน่าแปลกใจเลย หืม หมายความว่ายังไง จะอยู่หรือตายมันก็ไม่ต่างกันหรอก พูดแบบนั้นได้ยังไงกัน อย่างน้อยเราก็อยู่ที่นี่นะ อยู่ไปเพื่ออะไรกันล่ะ ก็เพื่อหาคำตอบไงว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ กิฟกันเงียบและไม่ตอบ เอาเถอะ ฉันชื่อแซมมี่นะ แล้วเธอล่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก พูดแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอ ทุกคนตายกันไปหมดแล้ว จะจำชื่อกันไปทำไม <laughs> มืดมนจังเลยนะ เธอเนี่ย เขาก็ไม่ได้พูดอะไรขณะที่เสียงปริศนานั้นอธิบายต่อ ตัวเขาและคนอื่นๆได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว แซมมี่เองก็มานั่งอยู่ข้างๆเขาและพยายามถามชื่อเขา แต่ตัวเขาก็ไม่พูดอะไร เขากำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาตาย ครอบครัวของฉัน พวกเขาคง ในโลกใบเก่า ตัวเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านเพื่อมาซื้อของข้างนอก ในขณะที่เขากำลังจะเลี้ยวเข้าร้านค้า ก็มีรถบรรทุกพุ่งเข้ามา โดยที่ไม่เบรกเลย เขาเลยเร่งเครื่องจนรอดพ้นจากการถูกชนมาได้ รถบรรทุกคันนั้นพุ่งเข้าไปชนสายเสาไฟฟ้าอย่างรุนแรง เขาได้จอดลงและลงไปดูว่าคนขับเป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนขับอยู่บนรถคันนั้นนะ แล้วก็มีคนวิ่งตามมา ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของรถคันนั้น โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เจ้าของรถกล่าว ไม่เป็นไรใช่ไหม เออ บาดเจ็บหรือเปล่า ให้เรียกรถพยาบาลหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ แค่ตกใจนิดหน่อย เอองั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะ พอดีลืมเบรกมือ รถมันก็เลยไหลลงมาน่ะ ครับ ช่างเถอะครับ ผมไม่มีใครโง่พอจะหลบรถบรรทุกที่ไหลมาตามทางหรอกครับ อืม ขอโทษจริงๆเนาะ ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ แค่ระวังด้วยล่ะ ตัวเขาก็เดินเข้ามาที่ร้านค้าเพื่อซื้อของ หลังจากซื้อของเสร็จก็กำลังจะขับรถกลับบ้าน บ้านของเขาติดอยู่กับชายหาดมีนักท่องเที่ยวมากมาย แต่ก็ยังขับไปได้ไม่ถึงไหนเกิดแผ่นดินไหวขึ้น มีเสียงแจ้งเตือนคลื่นยักษ์เกิดขึ้น ทำให้นักท่องเที่ยวมากมายวิ่งหนีตายขึ้นมาบนถนน รถของเขาก็ล้มจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เขาถูกนักท่องเที่ยววิ่งชนจนล้มลง ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากฝูงชนที่วิ่งเหยียบเขา และก็รีบขึ้นรถไปที่เนินโดยเร็วที่สุด แม้จะมีผู้คนอยู่เต็มถนนไปหมด แต่เขาก็รู้เส้นทางที่จะนำเขาขึ้นไปบนเนินได้ เขาจะขับตามซอยตึกเรื่อยๆจนมาพ้น แล้วก็เจอผู้คนที่น้อยลงกำลังวิ่งอยู่บนถนนเช่นกัน แต่ก็พอมีทางให้รถขับผ่านไปได้ เขาก็ได้หันกลับไปมองที่ชายหาดมีคลื่นยักษ์สูงมาที่ชายหาด คลื่นยักษ์นั้นเคลื่อนตัวมาอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้ามาหาเขา ตัวเขาไม่รอช้ารีบขับรถขึ้นเนินไป แต่ก็มีคนล้มลงขวางทางเขา เขาจึงเบรกรถจนเกือบจะชนคนคนนั้น เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งดูเหมือนว่าคนแม่จะถูกรถชนที่แขนจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนเด็กก็เอาแต่ร้องไห้ ขึ้นมาแล้วเข้า เขาได้หันไปมองแม่ลูกคู่นั้นและให้ขึ้นรถมา ถึงจะทุลักทุเลหน่อยแต่สองแม่ลูกนั้นก็ขึ้นรถมาจนได้ เขาจึงรีบบิดรถและขึ้นบนเนินเพราะว่าน้ำมาถึงล้อแล้ว การขับเคลื่อนด้วยคนคนที่ซ้อนกันอยู่น้ำหนักก็มากเกินไปทำให้รถของเขาไปช้ากว่าปกติ ขับไปได้สักพักหนึ่งน้ำก็เริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆ แต่จู่ๆรถก็มีความเร็วมากขึ้นทำให้เขารอดพ้นจากคลื่นระลอกแรกมาได้ เขาได้ใช้มือจับเด็กคนนั้นเพื่อไม่ให้หล่นลงไป เมื่อขึ้นมาถึงเนินก็รอดพ้นจากคลื่นมาได้ เขาได้หันกลับไปมองเด็กแต่ว่าแม่ของเด็กผู้นั้นไม่อยู่แล้ว ในตอนที่รถขึ้นแม่ของเด็กคนนั้นได้กระโดดลงจากรถไป เธอทำเพื่อให้ลูกของเธอรอดพ้นจากคลื่นยักษ์ถึงจะรอดจากคลื่นยักษ์มาได้ แต่ตัวเขากลับเสียใจที่ไม่อาจจะช่วยแม่ของเด็กคนนั้นเอาไว้ได้ แม่ แม่ครับ เด็กคนนั้นก็ร้องไห้และเรียกหาแต่แม่ ตัวเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงกอดเด็กคนนั้นเอาไว้ แต่เด็กคนนั้นกลับวิ่งลงเนิน เขาจึงรีบวิ่งตามไป แต่ก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้ง ตึกข้างๆพวกเขาเกิดถล่มลงมา เมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปหาเด็กคนนั้น หลังจากฝุ่นควันหายไป เสียงของเด็กคนนั้นก็ร้องไห้อีกครั้ง ตัวเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก็ได้เห็นเด็กคนนั้นอยู่ตรงหน้า พี่ชาย พี่ชาย อย่าร้องสิ เราเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอ นั่น ลองหันกลับไปดูด้านหลังดู แม่ของเด็กคนนั้นยังไม่ตายและเดินเข้ามาหาเขา เด็กคนนั้นจึงวิ่งเข้าไปหาแม่ของเขาทันที ตัวเขาก็ถอนหายใจและพยายามที่จะลุกขึ้นมา แต่ก็ลุกไม่ขึ้น เพราะว่าตัวเขาถูกซากตึกทับเอาไว้ เมื่อสองแม่ลูกเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย แล้วก็เรียกให้คนเข้ามาช่วยเขา และพยายามดึงตัวเขาออกมา แต่ว่ามันก็สายเกินไป เขานึกในใจ นี่ฉันต้องมาตายเพราะปกป้องคนอื่นงั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะครับ ผมคงเอาของที่ซื้อมา เอาไปให้ไม่ได้แล้ว พี่ชาย พี่ พี่ครับ ตึกถล่มลงมาทับอีกชั้นหนึ่ง ทุกอย่างดับวูบในทันที เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา โลกที่เขาได้เห็นก็เป็นสีขาวโพลน ไร้เสียงไร้เวลา และตรงหน้ามีชายผู้หนึ่งยืนอยู่ The End ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้า เขาไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ไม่เชื่อในสิ่งที่ได้เห็น ทุกอย่างชัดเจนเกินจะฝัน มนุษย์จำนวนมากต้องมาตายเพราะประสงค์ของพระเจ้า อิสระที่ถูกช่วงชิง ผู้คนมากมายต้องตายอย่างสูญเปล่า เพราะคำสั่งของพระเจ้า เขารู้สึกถึงการถูกดึงลูกแก้วความทรงจำออกจากร่าง ทุกสิ่งรอบตัวมีแต่ความว่างเปล่า เขานึกในใจ เรื่องแบบนั้น ใครจะไปยอมรับได้กัน และในห้วงเวลาอันว่างเปล่า เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ฉันเฝ้ารอคุณมาเนิ่นนานแล้วนะคะ จบตอนที่หก ตอนต่อไป การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น ร่างกายเพียงหนึ่งกับชีวิตนับพัน
โซ่เหล็กที่รัดข้อมือฉันไว้แน่น เสียงมันก้องในใจดังคำท้าทาย เลือดและแผลคือรอยยืนยัน ว่าฉันยังมีลมหายใจของข้าเอง ส่วนจงมองลงมา นรกจงแผดเสียงมา จะเผชิญทุกคำพิพากษาโดยไม่ยอมคงเสียสหายใคร แม้โซ่ตรวนจะรัดกายฉันไว้หัวใจนี่ไม่เคยสยบต่อให้พระเจ้าประกาศให้คุกเข่าฉันก็จะยืนเผชิญหน้าโลกทั้งใบด้วยรอยยิ้มเย้ยยัน เพราะข้าคืออิสระที่ไม่มีใครพรากได้ แสงจากสวรรค์ไม่เคยนำทางฉัน ไฟจากนรกไม่เคยทำให้หวาดกลัว ความเจ็บคือเพื่อนความเดียวดายคือครูและศรัทธาของข้าอยู่ในหัวใจของตัวเอง เสียงโซ่ที่ดังคือจังหวะชีวิต ทุกก้าวคือการท้าทายฟ้า แม้โซ่ตรวนจะรัดกายฉันไว้หัวใจนี่ไม่เคยสยบ ต่อให้พระเจ้าประกาศให้คุกเข่าฉันก็จะยืนเผชิญหน้าโลกทั้งใบด้วยรอยยิ้มเย้ยยัน เพราะข้าคืออิสระที่ไม่มีใครพรากได้ ข้าจะตะโกนจนเสียงสุดท้ายขาดหายให้ฟ้ารู้ไว้ให้เทพและปีศาจจดจำพันธนาการใดก็ไม่อาจทำลายจิตใจที่เลือกจะไม่ก้มหัว แม้ โซ่จะกลืนร่างจนหมดสิ้น หัวใจยังคงแผดเผาไม่ดับต่อให้ฟ้าพิโรธต่อให้ไฟนรกแผดไหม้ ฉันจะยืนเป็นประกายแห่งการท้าทายสุดท้ายของมนุษย์ ไม่ต้องการสวรรค์ไม่หวั่นนรกเพราะข้าคือผู้ที่ ไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น ไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น